สวัสดีครับช่องนัท ชาแนลนะครับผม
โอ้ ย
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ
ละนะ
เชิญพระองค์และพระมเหสีบรรทมพระเจ้าค่ะยืนบนบ่ได้ดิ
ครับ ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวเบาหวานกับความดันสิขึ้น อุ้ยเสด็จพ่อมาเข่ง
จับกินคือนางฟ้า เป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มให้นคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องห่อนมีหูใหญ่มาคอยจับ มากินคนในเมืองอยู่สวรรค์สิบดเกียง บ่เห็นอย่างคงหมดแท้บ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จ
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมมาบ่เสียงของน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้บ่คือเก่าคือหลังและซ้ำและสายหนากลัวเหลือเกิน ผมฉันกลัวเหลือเกินเพคะเสด็จพี่ กลัวว่าลูกสาวของเฮาจะบ่ปลอดภัย แล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดดีล่ะเพคะพระองค์
ใจเย็นๆต้องมีทางแก้ ปทุมมาเอ๋ย
เพคะเสด็จ
อยากเข้ามาหาพ่อเป็นลูกหลานเด้อ ปทุมมาลูกพ่อ
เพคะ
ตอนนี้บ้านเมืองของเราละซ้ำละสายอยู่ มีหูใหญ่มาจับกินชาวเมืองไกลสิบ่แล้ว พ่อก็เลยคิดว่า เจ้าลูกสาวพ่อนี่เข้าไปในกล่องของความปลอดภัยเพื่อภายภาคหน้า มีบุญญาวาสนาจงมีคนมาพอลูกจะได้ปลอดภัย และจะได้สืบบ้านเมืองต่อไปจะได้ รู้สึกว่าจะได้ลูกหลาน
ในเมื่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ตัดพระทัยแล้วปทุมมากับบ่ขัดเพคะ
ดีลูกเอ้ย
มันเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเลยลูกหลานถึงแม้ว่าเจ้าปทุมมาสิบ่อยากไป แต่แม่ก็อดเป็นห่วงลูกบ่ได้ ไปซะนะลูกหลานเนาะ
หม่อมฉันมาพระองค์ทรงอยากกังวลเลยพระเจ้าค่ะ จากมือหนึ่งมันต้องมีคนดีมันต้องมีผู้บุญมีบุญญาวาสนามาซอยปฏิดาแน่นอนพระเจ้าค่ะ
คุณมือรองเลย
ครับ
การที่ไปอยู่ในกล่องนั้นต้องลำบากแน่นอนเลยสิหาวิธีแก้แนวใด
วิธีแก้บ่ยากจักเม็ดพระองค์เลย
เฮ็ดแนวใด
หม่อมฉันจะเตรียมซิ่วเตรียมสวรรค์เตรียมขวัญแม่น้ำแล้วพระเจ้าค่ะ
เอาไปเพื่ออย่าง
เอาก็จอปองขี่ปองยาวพระธิดา
โอ้ความคิดแบบผมเลย
โอ้ยพอจอปองไปมันก็เหม็นกุ้มปองอยู่แล้วเนาะ
ดี
ครับ
ฝ่ายอำมาตย์บอกมีความคิดเห็นเป็นประการใดกัน
ไม่เอา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าพระองค์สิเอาลูกสาวจะไปในกองเพื่อสืบต่อกันแล้วแม่นบ่พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้ว
แม่นแท้ล่ะเพคะพระองค์ อันเธอจังสั่นกุ้งใหญ่สิกินเบิดได้เพคะพระ
โอ้ยเขาไม่ได้เอินมากุ้งกุ้งหุ่งนกเที่ยวนี่แหม่กุ้งแมวที่ไหนสิใหญ่กินคนในปานนั้นมึงหาบอกไปถีบทัวเนาะ
ทั่วที่
เอาละเอาละ สนมเสนาอามาตย์ทั้งหลายบ่ต้องมามัวเถียงกันอยู่เลย ให้พวกเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของข้าให้เรียบร้อยเพราะว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจบ่
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เพคะ
อันไหนเนาะ
รีบพาลูกสาวลงไปเถอะเพคะเดี๋ยวบ่ทันเหตุการณ์นะเพคะ
กันมาเดี๋ยวจะไปท่านไปได้ลูกของเราก่อน
แม่พระองค์ ไปเดี๋ยวเราไปจัดเตรียม อุเครื่องบรรณาการไปแต่ใส่ใจอยู่ในกล่องเพราะมันจะเป็นสบู่อิงออนบุเลยเนาะน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายโสมโอทีโอ้ย โอ้ยตกทุกข์ลำบากพระเจ้าค่ะ
คุณเมืองเท่าในท่านไหมขนาดนี้
ท่านตัวนอกผู้ขาด ตั้งแต่อยู่บ้านกับปลูกแต่บักท่านนี่ <laughs> ปฏิดาต่อไปนี้ทรงวิตกกังวลเถอะหม่อมฉันจะดูแลปฏิดาเป็นอย่างดีพระเจ้าค่ะ ฝากไปในความหักความแพงฝากไปในความเมตตาของพี่น้องชาวเสรภูมิอีกหนึ่งศิลปินขวัญใจแฟนๆอุ๋งอิ๋งรัตนพรครับ
ยโสธรบังไฟโก เมืองแตงโม หวานอร่อย และมอนควันน้ำบังเรียบร้อยพาคิดโก ที่โด่งดัง และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจีน แรงผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึง บ่มี เอ็น ตกตอนเย็นเอาไปไหว ถ้าพระอานนท์บนกับพี่ และส่วนองค์เมืองลำชี ไหว้พระธาตุต้องเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสื่อม โอ้ย ละนา ไปย้อนฟังซอยกันค่ะ คิดถึงคนยโสธรกับถึงที่นอนที่เป็นวังหวงห่วงห บุญบั้งไฟมาจีบเรา อยากจะเขาบ่เป็นอันกินอันนอน ส่วนพญาแถนเอ้ย เอ้ยจังว่าแสงแดดร้อนร้อน เรื่องเกิดที่ยโสธร ภาพแก่ที่ตาคิดถึงลูกนาน้องเอ้ย ใจเอ้ยใจทุกเมื่อคนลืมพี่ชายน้องใหม่ ใจเอ้ยใจทุกเมื่อคนลืมพี่ชายน้องใหม่ สัญญากับบุญบั้งไฟว่าฮักน้องแค่คนเดียว บ่ได้เอาสาวอื่นหญิงใด แต่มาไกลคิดถึงบ่แล้ว นอนให้แล้วก็เป็นใส่หมอน คิดถึงคนยโสธร ลงนอนยังเจออยู่รู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโสธร ยังโสดก็โสดยังลุย ก็แกงบ่อยู่เมืองผีป่า ยังโสดก็โสดยังลุย ก็แกงบ่อยู่เมืองผีป่า เขายังละก็มันคิดมา คิดถึงหนุ่มยโสธร ลงนอนหมอนแทนแก้มของพี่ อย่าทำไฟงอแมงดีดี ดีดีเอ้ยดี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  ไปลงสอดอยู่บนมาคาม เมียงงามงานบุญบั้งไฟ อะไรอาวรณ์อยู่หลายมือ อยู่หลายมือ
สู่งานก่อนลำที่ศิลปินอาทิตย์ศรีอุทัย
จังสีละนอสมพอมาถามคนสอนนอนคนเดียวได้บ่แต่ว่ามีน้องประคองฝัน มีน้องมีสุขเพราะพี่มีทุกข์เมื่อจากกันก็หูว่ากันหากนานมันสิมีเล่ห์ใน คิดพอเลิกงานพากันย่างซื้อหมอนข้าง ดีใจกันสองทางได้หมอนข้างใบใหม่ นอนใกล้นอนกอดนอนหอมความฮักเอาถนอมความเอาใจใส่ เว้าอ้อยเว้าอินที่แท้เจ้าสิไป เพิ่งมาคิดได้ตอนเจ้าหนีห่างห่าง นี่ไกลอาย ไกลอายไกลใจเจ้าห่าง ทางหน้าสูงเมื่อก็มีตั้งแต่หมอน ภาพสะท้อนความเก่านอนใจ คนอยู่ไกลสิฮู้จักบ่น้อ ว่าเพิ่นมันต้องกุม กุมเอาไว้บีบขมับทางทางตกแต่งเข้าเห็นหมอนเก่าๆ คือกันสวยมา หมอนข้างหน้าเจ้าเว้าบ่เป็น แต่ก็เห็นเจ้าของทั้งใบ ข้าเป็นคน ข้ามีหัวใจ ย่อมอ่อนไหว เจ็บช้ำก็หมอน คิดภาพเก่า มันคอยสะท้อน สงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ ยามใดไปแนมเห็นหมอนข้าง ยามใดไปแนมเห็นหมอนข้าง เคยทางพ่อเจ้าเก่า เห็นที่นอนเห็นหมอนเศร้าๆใจแป้วอยู่บ่เศร้าตั้งแต่เก่าเจ้าอยู่วัดใจเจ้าจากไปวัดเมืองบนคำแนมเห็นหมอนแล้วหัวใจช้ำเป็นหยังใจดำกะทำอาย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆขอบคุณ FC ทุกท่านด้วย ส่งกันต้อนรับอีกหนึ่งนางเอกสาว ลูกหลานพี่น้องชาวเสรภูมิเอาหากันม้วนเชียวพอ
เมื่อตอนลมหนาวฟังเพลงเขาเบาเรื่องสีทองอายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องตอนเดือน12ตกลงคอยจ้องมองหา เขาควงแขนไปแบ่ง ทำกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกาย